สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สถานีทุนสัญจรครับพามาพบบรรยากาศที่แสนสนุกครับนี่คือที่ DREAM WORLD ครับบรรยากาศเช่นนี้นี่นะครับสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพครับพามาสัมผัสกับบรรยากาศที่ถือว่าเราจะศึกษาองค์การต้นแบบความสุขครับเรามาที่ DREAM WORLD ครับนี่คือกลุ่มบริษัท Amusement Creation ครับวันนี้เราได้มีการศึกษาเกี่ยวพันกับเรื่องของ Happy Relax แล้วมาดูสถานที่จริงนะครับว่ากระบวนการการจะทำเรื่ององค์การแห่งความสุขนั้นที่ DREAM WORLD ก็ทำเป็นอย่างไรครับบรรยากาศวันนี้ทั้งวันนะครับเราสนุกแล้วก็มีความประทับใจสำคัญยิ่งคือเราได้เห็นกระบวนการการทำงานต่างๆหลากหลายครับนี่คือบรรยากาศในภาพรวมนะครับที่ทางสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมรวมทั้งโครงการต่างๆได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศต่างๆหลากหลายที่นี่นะครับเราจะเห็นนะครับว่าการจัดทำเรื่ององค์การแห่งความสุขนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับที่นี่ DREAM WORLD นั้นทำแบบฉบับง่ายๆและเป็นแบบฉบับที่เป็นธรรมชาติครับอย่างน้อยคือเป็นความสนุกสนานเฮฮาตามธีมที่เราบอกไว้นั่นคือ Happy Relax ครับวันนี้จะเห็นนะครับว่าบรรยากาศทั้งวันครับสนุกรวมทั้งได้ความรู้ประสบการณ์และสำคัญยิ่งคือเราได้มิตรภาพครับนี่คือวิธีการเสริมสร้างองค์การแห่งความสุขแบบฉบับจังหวัดปทุมธานีครับแน่นอนครับเรามีต้นแบบนั่นคือ DREAM WORLD ครับเอาละครับช่วงนี้นะครับเราไปดูบรรยากาศอื่นๆนะครับว่าที่ DREAM WORLD นั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ